อยู่ไหนเนี่ยเจอไหม
โอ้ไม่มีหรอกโอ้ ไม่มีได้ไงล่ะเอา
เจอไหม
ไม่มี
ฝากมึงไว้ไม่ใช่เหรอเป่าเล็กอะ
อ่ะก็หาดิเอา
เอ้า
ก็มึงมาไงอะมึงเหาะมาไงไอ้เหี้ย
กูได้ฝากมึงไว้ปะ กูฝากมึงไว้อะ
ไม่มีอ่ะค้นดิอ่ะไม่เชื่อใจก็ค้นดิ
เนี่ยอามกูหรือเปล่าเนี่ย
กูจะอ่ำมึงเพื่อ เอ้า
ไอ้หยงตรงมือมีไหม
อ่ะ
เอา
ค้นดิหยงดิเอา
กูจะไปมีได้ไง
ก็กู ไปเข้าห้องน้ำมาไม่เห็นละ
เนี่ยแกล้งกูเปล่า เนี่ยอำกูเปล่า
โต๊ะไอ้โต๊ะแรกหรือเปล่าที่มึงนั่งอ่ะ
เอามาหมดแล้วกูฝากไอ้อ่านไว้อะ
อ่ะมึงไม่เชื่อใจกูมึงค้นนะ
อำกูอะ
กูอำอะไรมึงล่ะไอ้เหี้ยกูออกมาพร้อมมึงอ่ะ
อ่ะเนี่ยลงหัวเนี่ยกู
กูจะกลับไปเนี่ย
ไอ้หยง
ยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย
กูไม่รู้ละ
จริงปะเนี่ย
เอ้ากูจะโกหกมึงเพื่อ
เราเสียบไว้ที่รถหรือเปล่าดูที่รถ
มึงเอามาขึ้นมาจริงไหมเนี่ย
แน่ๆอำกูเอาไปเสียบรถกูแล้ว
เฮีย
แล้วก็ขึ้นไปบอก
กูว่าแล้วอำกูไอ้สัส
มีไหม
นี่ไงอำกู
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
มีไหมอำมีไหม
เนี่ยเห็นไหมเอาเจอเฉย
ดูไม่ออกเลยดูไม่ออกเลยว่าแกล้งกู
ลืมเองแล้วมาโทษคนอื่นบอกว่าคนอื่น
เออลืมอ่ะลืมเองอ่ะ
กูจำได้แล้วว่ากูถอดอะไปฝากมึง
เอามึงลืมเองอ่ะเอาลืมกุญแจเองอ่ะเป็นไงลืมกุญแจเฉย
ไม่มึงอำ
ใครอำไม่มี
ล้มหัวแกล้งกูไอ้สัตว์ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกจริงๆนะเนี่ยกูยังดูไม่ออกเลยกูยังไม่รู้เลยว่าใครทำเนี่ย
แต่แบบมึงแกล้งกูเหรอนี่คือแกล้งเราใช่รู้สึกเฉยๆมากเลย
ใครเป็นคนคิดแผนนี้
ต้ามันลืมไปเองไอ้เหี้ย
คนนี้คนเดียว
ไอ้ต้ามันลืมไปเองไอ้ต้ามันลืมเอง
คนนี้
เจอไปหนึ่งดอก
เราจะแกล้งไอ้หยกไงนะห้อง
เข้าไปแล้วโวยวายใส่
เปิดประตูเข้าไปเลย
กูว่ามันเห็นคลิปนี้มันกูว่ามันเห็นคลิปนี้มันแอบยิ้มแน่นอนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดู
เดี๋ยวไม่คุยกับกู
เนียนๆหน่อยต้องมันเนียนๆหน่อย
Run.
ไอ้อันตดอีเย้ย
ตดเฉย
ไอ้อันตด ดูไม่มีใครอยู่เลย
เฮ้ย มึงกลับมาแล้วเนี่ยเสื้อไอดีเนี่ย
กูอยากฟังเสียงกูตดว่ะ
お前はもう死んでいる。何？王は匠でひぜぶ。
เมื่อกี้ไอ้อันมันตดแกล้งเราผมจะไปแกล้งว่าผมปวดตดแต่ผมอะ <laughs> จะไปนั่งใกล้ๆเมทของผมไม่รู้เมทของผมนะไม่รู้ว่าตอนนี้มันอยู่ในห้องไหมเดี๋ยวเราไปดูแล้วกัน นอนเหรอ รับล่ะ เอ้าเฮียคิงเนี่ยปวดตดว่ะ
คือไปตดข้างนอกนะ
ตดข้างๆคิงเนี่ยเหรอ ตดข้างๆคิงเนี่ยเหรอ
จะรับแล้ว
แกล้งไม่ได้ แกล้งห้องข้างๆ
ถ้า 5 นาทีก็เข้ามา
เฮ้ยคิงล็อกประตูเหรอ
เอาว่ากินคนดมมาเลย
คิงล็อกประตูฮะเดี๋ยวไปแกล้งห้องข้างๆ กูกินชาบูมาแต่กูปวดตดว่ะ
จะขึ้นมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยหยงลงไปหยงลงไป
ขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
นอนแล้วไม่เอาต้องการความเป็นส่วนตัว
กูปวดตดอ่ะ
มันก็ไปต่อ
เออ
ไอ้สัส
ใส่ผ้าห่มมันตดใส่ผ้าห่มมันเดี๋ยว
อะไรนะ
ตดใส่ผ้าห่มมัน
ตดแต่ว่าผมใช่ไหมโอ้โหลมควัน
ไอ้หยงไอ้สัสกูถีบอ่ะหยงลงไอ้เหี้ยลงลง
นี่กูตดข้างมึงได้ไหม
อีสัตว์มึงอยากโดนกูเอาหมกกุยใส่ก่อน
ตดข้างมึงได้ไหม
กูยิกมึงไหน
มึงว่าอะไรนะ
เดี๋ยวกูจะยิกมึงนะใครอยากเห็นเรายิกหยงบ้าง ถ้าหยงเอาคลิปนี้ไปลงนะผมก็จะดัง
จบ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 